มีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าเวลาฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนฟ้าคะนองใส่กำไลออกไปดูหน่อยได้ไหมมันจะฟ้าจะผ่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าเป็นชุดความเชื่อนะครับผมที่เวลาฝนตกฟ้าร้องฟ้าจะผ่ากำไลหรือทองแดงนั่นเองนะครับจริงๆแล้วการเกิดฟ้าผ่าเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างประจุบวกกับประจุลบที่อยู่บนก้อนเมฆกับพื้นดินนั่นเองนะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆเร็วๆเลยนะเวลาเขาแลกเปลี่ยนกันฟ้ามันก็จะผ่าลงมาตรงที่สูงก่อนเพื่อให้ประจุบวกกับประจุลบนะครับมีความสมดุลกันนั่นเองนะครับแล้วการเกิดฟ้าผ่านะครับไม่ได้เกี่ยวกับกำไลโดยตรงนะครับผมเพราะว่าประจุบวกกับประจุลบมีบนพื้นผิวของวัตถุต่างๆรวมทั้งตัวเราด้วยโดยที่ไม่ใส่กำไลเราก็มีประจุบวกประจุลบนะครับแต่ฟ้าเวลาผ่าลงมานะครับก็จะวิ่งลงมาใกล้ตรงไหนเขาจะลงตรงนั้นก็คือที่สูงๆนะครับยอดไม้ตึกนะครับที่มีสายล่อฟ้าเขาจะลงตรงนั้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเกิดฟ้าผ่านะครับบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับกำไลโดยตรงนะครับมันเกิดการสะสมของประจุที่มากพอที่ทำให้วิ่งเข้าหากันได้นั่นเองนะครับ เวลาเกิดฝนฟ้าคะนองแนะนำอย่าไปอยู่ที่โล่งหรือใกล้ต้นไม้สูงนะครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกไม่มีที่ไหนปลอดภัยให้รีบเข้าบ้านนะครับถ้ากังวลเรื่องการใส่กำไลให้ถอดออกได้นะครับถ้ากังวลเรื่องการใส่กำไลเวลาฝนฟ้าคะนองให้ถอดออกได้เพราะกำไลเขาถอดง่ายนิดเดียวนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรื่องของกำไลก็ศึกษาเพิ่มเติมใครสนใจกำไลแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ที่ตะกร้าสีเหลืองนะครับ